สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นน้ำใสๆเรือนแพงามๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ <laughs> วันนี้หมอโด่งพามาเที่ยวประเทศลาวนะครับ ที่เมืองเฟือง เมืองเฟืองอยู่ไหนนะครับ เมืองเฟืองอยู่ห่างจาก นครหลวงเวียงจันทน์มาประมาณร้อยกิโลเมตรนะครับ ที่เห็นน้ำใสๆตรงนี้ก็คือ ลำน้ำหลีกนะครับ ไหลเอื่อยๆฉ่ำเย็นที่เห็นคือวิถีชีวิตนะครับของคนที่นี่เนาะเมืองท่องเที่ยว อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ ก็จะเห็นเป็นทุ่งนาป่าเขาเป็นภูเขาหิน ปูนนะครับภูเขายอดแหลมๆนี่คือภูเขาหินปูนขึ้นอยู่กลางท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งเป็นปกติ นะครับ เป็นเมืองที่เหมาะกับสายชิลเล่นกันสนุกๆนะครับ มาดู กันเห็นแล้วบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำในหัวใจชุ่มฉ่ำในสายตา มีโอกาสก็อยากชวนเพื่อนๆมานะครับ เพื่อนๆเขาก็แนะนำเดี๋ยวจะพาครอบครัวไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนอยากจะให้มา ดูกันนะครับ บรรยากาศชิลๆสวยงาม แบบนี้ ได้ยินว่าอีกหน่อยนะครับ เราจะมี สลิงนะครับ มีซิปสลิงเขาว่าอย่างเงี้ย ให้เราโหนลงมาจูดลงมาข้ามภูเขาลูกหนึ่งไปอีกยอดเขาอีกลูกหนึ่งด้วย เป็นวิถี ชีวิตยามเช้าทำบุญตักบาตรยามเช้านะครับ ก็มีให้พวกเราได้เจอได้ทำอยู่อย่างนี้ วัฒนธรรมสวยงามนะครับ เมืองท่องเที่ยวน่าดูน่าชม ลากันตรงนี้นะครับสำหรับคลิปบรรยากาศเมืองเฟืองและน้ำหลีกนะครับ มีโอกาสเราไปเที่ยวด้วยกันเนาะนะครับ สงบร่มเย็น ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ